ของท่านอยู่ที่นี่นะครับ นี่เชิญชวน
บกที่ 38 หรือกองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 กองพันทหารม้าที่ 15
อนุโมทนาเรียนเชิญทุกท่านได้กรวดน้ำ อุทิศให้กับ
ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สาธุ
นายโยทักขินายโยอัญชลิก
โสติปวันตุเต สาธุ ครับลำดับต่อไปจะเป็นการถวายข้าวพระพุทธ โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเช
ภาวะ ภิวัน นิจังวุฒาปจาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตติตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชฌตุวันตุเสภวันตุสัพพมังคลังรันตุเต
สาธุครับลำดับต่อไปนันทวิทย์เจ้าวาดวัดน้ำล้อมพระสุสุนทรมหากิจเจ้าวาดวัดสันเสือพระจังหวัดช้างช้างวรวิหารนะครับ รวมแล้ว38รูปนะครับโดยเป็นพระสงฆ์ ที่ได้มาจากวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารจำนวน10รูปสามเณรนะครับ รับบิณฑบาต ส่วนนี้นะครับ เชิญนะครับ
พานพุ่มดอกไม้สดนะครับ ลำดับต่อไปเป็นชุมชนบ้านเชียงแข็งครับ
ไม่อะครับ เดี๋ยว
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พายันตุ เทวาวานันทั้งหลายที่ได้มาที่นี้ และบ่ได้
ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีรุตมนตรีจินเสน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมด้วยข้าราชการทหาร ข้าราชการพลเรือนทุกหมู่เหล่า ตราบชั่วนิรันดร์กาลเทิน
ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์พระเจ้าเชื้อพงศ์
นี้ฟ้าเปิดแล้วถ่ายรูปสวยมากครับเชิญเลยครับ